Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเคยเหนื่อยไหมกับการถูพื้นแบบเดิมๆ น้ำก็สกปรกกระเด็นเลอะเทอะ บิดผ้าจนปวดมือ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้การถูพื้นเป็นเรื่องสนุก เราขอแนะนำนี่เลย Greeny Spin Mop ชุดเซ็ตไม้ถูพื้นสุดอัจฉริยะ ที่ทำให้คุณร้อง เฮ้ ด้วยถังปั่นสองระบบ หมุนซัก และก็หมุนปั่นแห้ง แค่กดไม้ถูพื้นก็สะอาด ไม่ต้องออกแรงเอง หัวม็อบไมโครไฟเบอร์ ซับน้ำดี ดักฝุ่นอยู่หมัด พื้นแห้งไว ไม่ทิ้งคราบ ด้ามจับสแตนเลส แข็งแรง ทนทาน ปรับระดับได้ ไม่ต้องก้มให้ปวดหลัง ใช้งานง่ายถูพื้นได้ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ กระเบื้อง หรือลามิเนต บ้านสะอาดในพริบตา ประหยัดเวลาได้พื้นที่น่าอยู่มากขึ้น Greeny Spin Mop ม็อบนี้มีเฮ ถูสะอาดง่ายเวอร์
มาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้งานบ้านจะเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะเราอยู่กับ Greeny Spin Mop ชุดเซ็ตไม้ถูพื้นเพื่อบ้านที่คุณรักเอาไปถูหมุนเข้าออกได้ทุกซอกซอยเลยละค่ะ
ถ้าแม่ ๆ ที่ดูอยู่นะครับ กลัวกล้ามขึ้น หรือคุณพ่อบ้านไม่อยากเหนื่อยมากจนเกินไปนะบอกเลยว่าเซตนี้ของเราสะดวกสบายที่สำคัญใครเป็นคนสายรักความสะอาดบอกเลยนะ ไม่ต้องบิดให้เปิดมือจ้า
โอ้ยมันดีขนาดนี้ค่ะที่สำคัญก็คือทำความสะอาดแล้วก็ชำระล้างได้ทุกคราบเลยเคลื่อนย้ายก็สะดวกไม่ปวดหลังจ้า
เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตไม้ม็อบนี้มีเฮ เพราะว่าซื้อวันนี้ได้ไปถึง ยี่สิบสอง ชิ้น แต่ทั้งหมดอย่าคิดว่าราคาแรงนะจ๊ะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ Greeny Spin Mop นะคะชุดเซ็ตไม้ถูพื้นม็อบนี้มีเฮคุณผู้ชมปกติราคาชุดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งในชุดค่ะจะประกอบไปด้วยถังปั่น Greeny Spin Mop หนึ่งถังไม้ถูพื้น Greeny Spin Mop อีกหนึ่งด้ามมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ให้อีกหนึ่งผืนแต่ซื้อวันนี้หนึ่งชุดเราแถมเพิ่มฟรีทันทีไปเลยอีกสองชุดถ้าโทรเข้ามาทันเป็น เจ็ดสิบเก้า สายแรกค่ะรับเพิ่มไปด้วยสำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์อีก เก้า ผืนมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทไฟฉาย two way เอาไปส่องเอาไปใช้งานกันได้มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทอีก สองชิ้นผ้าชามัวมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีก สองผืนรวมทั้งหมดที่จะได้รับไป ยี่สิบสอง ชิ้นด้วยกันมูลค่ารวมทั้งสิ้นอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทแต่วันนี้ค่ะเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ส อง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ add ไลน์ at sign Rabbit shopping หรือสามารถสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สินค้าพร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ตัดตัดถึงตัดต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 ึง
อ้าว
เอา
แม่แม่มาแล้ว
เอาแม่มาแล้ว สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับชายและพลอยลี่นะครับใน Rabbit shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาจริงแม่ เห็นปฏิบัติการเดินเข้ามาแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราเป็นดรัมเมเยอร์นู่นนั่นเออ
มัน happy ไง
ใช่
หลายๆคนรอเราให้ทำแบบนี้นี่แหละพี่ชัย
ฉันเห็นเธอทำแบบนี้บ่อยกับลูกเธออ่ะ
ใช่เอางานบ้านมันเป็นเรื่องปวดหัวไงก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้สบายละ
เอาจริงนะใครเคยปวดหัวกับงานบ้านเก่าๆนะแม่ลองฟังดูนะเรื่องของต้องก้มๆเงยๆผ้าก็เก่าๆแล้วถังน้ำเนี่ยมันก็เลอะเลอะเทอะหกบ่อยบิดก็สกปรกมือเอาไปเทก็หนักใช้งานไปเยอะๆกล้ามก็ขึ้นคุณพ่อก้มแทนคุณแม่ปวดหลังเสร็จปุ๊บต้องมาคุณแม่นวดหลังให้เสียค่าน้ำมันนวดอีก
แต่บ้านไหนจะไม่ถูบ้านไม่ได้นะคุณผู้ชมขาทุกวันนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พี่ชัยมันเล็ดลอดเข้ามาทุกอนูในบ้านแล้วเราต้องสูดหายใจเข้าไป
ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเลยจ้ะแม่จ๋าเรื่องของการทำความสะอาดบ้านถูบ้านนะครับหรือว่าเก็บฝุ่นต่างๆเนี่ยไม่ต้องปวดหลังกล้ามไม่ต้องขึ้นและที่สำคัญคือเหมือนมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านสวยๆเพิ่มขึ้นอีกนะเพราะว่าวันนี้เราอยู่กับอะไรเราอยู่กับ Greeny Spin Mop จ้า ปกติเซตหนึ่งแบบนี้เลยนะเซตหนึ่งแบบนี้เลยคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ในหนึ่งชุดอะดูก่อนแต่ราคานี้ไม่ได้ซื้อนะบอกก่อนแต่ว่าบอกก่อนว่ามีอะไรบ้างเรามีตัวถังไปให้หนึ่งนะแล้วก็มีตัวไม้ไปให้หนึ่งพร้อมผ้าไมโครไฟเบอร์แล้ววันนี้แม่ซื้อกับเราเนี่ยเซตใหญ่จริงๆแม่จ๋าแล้วก็ที่สำคัญคือมีทั้งไฟฉาย two way มีทั้งผ้าไมโครไฟเบอร์เพิ่มมาให้อีกเก้าผืนด้วยและยังไม่พอจะยังมีผ้าชามัวอีกสองผืนเอาไปเก็บฝุ่นให้ได้มากยิ่งขึ้นบอกเลยว่าใครซื้อใครใช้ก็ชอบและที่สำคัญวันนี้คือซื้อหนึ่งชุดแถมให้อีกสองชุดจ้ะแม่แล้วก็ของแถมเมื่อกี้ที่พูดไปยกขโยงเอาไปให้หมดเลยแต่จำกัดจริงๆนะแม่รีบโทรมาให้ทันก่อนรายการจบและทั้งหมดนี้ที่แม่ได้ไปคือยี่สิบสองชิ้นใช้ได้ทุกชิ้นคุ้มค่ามาก
เพราะต้องบอกเลยว่าการถูบ้านแบบเก่าๆคุณผู้ชมมันทำให้พอลลี่นะยิ้มไม่ได้เหมือนที่เดินตะละเล็ดติดชึงเข้ามาตะกี้หรอกนี่เราอยู่กับสิ่งทันสมัยแต่ถ้าบอกว่าที่บ้านก็มีอยู่แล้วถังก็มีผ้าก็มีเอามาดูเลยโอ้โหตายแล้วคุณผู้ชมขาพี่ชัย
จ้ะ
นี่ผ่าคลอดมานะขอบอกเลยหมอไม่ให้ยกอะไร
เอาตายแล้วคุณแม่คุณแม่โอ้โหยกเองเลยเหรอโอ้โหตาย
ลงไปก็เมื่อยเอวเมื่อยก้นแล้วนะคุณผู้ชมขาแล้วเจอกับภาพ
โอ้โห เป็นผ้าร้ายๆที่ทรมานน้องพี่มากเลย
แบบนี้
แล้วน้ำแล้วแล้วน้ำก็ไม่ซึมเข้าผ้าด้วยนะเขาบอก
ใช่แล้วถูนะคุณผู้ชมว่าบิดเลอะเสื้อผ้าไปรีบหมดแล้วพี่ชัยแต่เราก็ต้องถู ทำความสะอาดไปแล้วถ้าเจอคราบหนักคราบฝังลึกคราบสกปรกไอ้ผืนเดิม
โอ้ตาย เออ
ผ้าเดิมมือก็มือคนคนเดิม
อืม
ต้องย้ายกลับมาย้ายกลับมานี่แหละคุณผู้ชมขานี่มันชีวิตจริงของแม่บ้านเล่นแต่ว่านี่แหละงานบ้านเราไม่ทำก็ไม่ได้ผ้ากว่าจะบิดแห้งไปหมดโอ๊ยคุณผู้ชมขา
เออ นี่ไง เออ เออ
ไอ้แบบเดิมๆเนี่ยเอาตรงๆนะเลี่ยงได้เลี่ยง
อืม
และผ้าพอเวลาที่เราซักสะบัดไม่ดีคุณผู้ชมนอกจากคราบแล้วมันขึ้นเป็นเชื้อรา
ถูกต้อง
พลอยลี่เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆบ้านคำว่าผ้าถูพื้นผ้าคีริ้วไม่ค่อยมีการเปลี่ยน
ถูก
สิ่งสกปรกเหล่านั้นแบคทีเรียเหล่านั้นรวมถึงกลิ่นอับเหล่านั้นมันก็ติดอยู่กับบ้านเรานั่นแหละพี่ชัย
และอย่าลืมว่าคนที่สัมผัสก็คือตัวเราลูกเราสัตว์เลี้ยงของเราดังนั้นมันจึงเกิดการติดเชื้อได้ง่ายแต่ยุคหลังทุกอย่างมันมีวิวัฒนาการของมันดังนั้นไม่ต้องแบกให้เหนื่อยให้เมื่อยเหมือนพลอยลี่แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าเลอะเทอะตัวแบบนี้ด้วยแม่เปลี่ยนมาเป็น
โอ้ อืม ค่ะ โอ้ อืม ค่ะชุดเปียกหมดเลย อืม ค่ะ
Greeny Spin Mop แบบนี้เลยมาดูตัวถังกันก่อนแม่จุน้ำได้ดีซึ่งทำให้แม่เนี่ยเบาตัวในการที่จะพกพาน้ำไปถูได้ตามที่ต่างๆแต่การพกพาเนี่ยวิธีที่หนึ่งคือเขามีหูหิ้วแบบนี้ถ้าแม่อยากหิ้วก็หิ้วได้มันไม่หนักเกินนะแม่นะแต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่อยากหิ้วแม่ก็ลากไปเพราะว่าด้านล่างเขามีล้อสี่ล้อเห็นดำๆไหมมีสี่ล้อแบบนี้เลยมันก็ทำให้ช่วยให้การลากไปเนี่ยเบาตัวเบาแรงมากยิ่งขึ้น
อ่า ค่ะ โหชอบมาก
ส่วนตัวถังเนี่ยเธอเป็น เอ บี เอส จ้าคือมีความเหนียวแข็งแรงทนทานซื้อไปใช้งานได้นานคุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปแล้วแม่เห็นจุกตรงนี้ไหมจุกสีขาวตรงนี้ดึงออกเลยนะดึงออกตอนไหนดึงออกตอนที่แม่จะเทน้ำมาจากเวลาใช้น้ำแล้วมันเป็นน้ำสีดำสกปรก
อืม ค่ะ โอ้ยปกติต้องยกพี่ชัยแล้วเสียหลักนิดนึงนี่เหมือนเริ่มต้นใหม่
ต้องยก ถูก
ลาดเลอะไปหมดอืม
อันอ่ะอันนี้สบายเลยแม่ดึงจุกออกปุ๊บนะน้ำก็จะระบายให้โดยที่กล้ามก็ไม่ขึ้นเพราะเราไม่ต้องใช้แรงในการที่จะไปยกแล้วก็เทน้ำออกไปที่ท่อระบายที่บ้านของเราจริงนะอ่ะของดีมันต้องมาดูกันต่อที่ถังซักล้างแล้วก็ถังปั่นหมาดจ้ะแม่มาดูถังซักล้างนะตรงนี้สามารถที่จะเสียบไม้ม็อบที่เราให้ไปเนี่ยทำการแบบว่าดึงนะครับปั่นตรงนี้มันก็จะซับเอาน้ำที่อยู่ด้านในทำให้ผ้าไมโครไฟเบอร์พร้อมใช้งานแล้วพอเสียบปุ๊บแม่ก็เปลี่ยนมาที่ถังปั่นหมาดตรงนี้เลยจ้ะซึ่งตรงนี้แม่ถังปั่นหมาดที่ดีจำเป็นที่จะต้องเป็นถังสแตนเลสซึ่งตรงนี้เป็นสแตนเลสนะแม่ดูสิปั่นได้เยอะขนาดนี้เออ
ค่ะ อืม เอาจริงๆพี่ชัยเคยใช้มามันมีรุ่นเป็นพลาสติก
ใช่
สองทีแครกหักเลยอืม
บางคนใช้ไม่ถึงอาทิตย์บางคนใช้ไม่ถึงสิบครั้งก็คือแตกและหักแล้วแต่วันนี้ราคาดีและยังให้ถังที่เป็นสแตนเลสในการปั่นหมาดด้วยดังนั้นแม่จะไม่ซื้อเนี่ยบอกได้เลยว่าคิดผิดมากเลยนะ
ค่ะ อย่างที่พี่ชัยบอกว่า Greeny Spin Mop เนี่ยคิดมาแล้วว่ามันประหยัดพื้นที่รวมถึงตัวไม้ต
เอัอ
วนี้ก็สามารถปรับระดับแล้วเวลาใช้งานเสร็จเนี่ยเก็บพกพาหรืออันแค่นี้คุณผู้ชมี
ด
ง่ายมากๆเลยและตอนใช้งานคุณผู้ชมขามันจะมีเฟืองอยู่ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่นี่เลยคือตัวล็อกนะจ๊ะนี่นะเปิดลงมาแบบนี้ปึ้
โอ้ย
ม ไม้ก็จะยื ดยาวออกมาตัวม็อบก็ทำให้เราถูบ้านโดยที่ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องเลื้อย
อืม
ไม่ต้องชันเข่าเหมือนที่พลอยลี่ทำเมื่อสักครู่นี้เลยคุณผู้ชมดูนะ
นี่ไง
และแม้แต่ตรอกซอกซอยต่างๆพี่ชัยบางทีมันเป็นมุมใต้โต๊ะหนังสือลูกใต้ชั้นวางของพี่ชัยคะที่มันลึกมากๆคุณผู้ชมคะก็สามารถใช้ไม้ของเรานี่แหละเข้าไปในพื้นที่ต่างๆได้อย่างสบายใจและเมื่อคุณผู้ชมใช้งานเสร็จสะบัดแล้วแกะผ้าไมโครไฟเบอร์ไปตากแล้วหรือคว่ำหงายขึ้นแล้ว
อืม อ่า อืม จ้ะ
ก็สามารถนี่เลยปรับระดับตัวไม้
หดกลับได้อีกเออ
หดกลับได้แบบนี้พี่ชัยคือมันไม่เกะกะบ้านมันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของคนปัจจุบันหลายๆคนอยู่หอพักอยู่คอนโดที่ไม่ได้มากนี่แหละคือข้อดีของเขาเลยนะคุณ
อืม เออ เจ็ดสิบเก้าสายแรกนะแม่เจ็ดสิบเก้าสายแรกเท่านั้นที่จะได้สิทธิพิเศษนี้เอาไปทั้งหมดนี้ยี่สิบสองชิ้นปกติหนึ่งเซตแบบนี้แค่หนึ่งเซตคู่นี้นะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
แล้ววันนี้ซื้อหนึ่งเซตแถมฟรีไปให้อีกสองเซตแม่ได้ไปถึงสามเซตเอาไปวางแต่ละชั้นไม่ต้องยกให้มันเมื่อยและที่สำคัญคือซื้อทันเจ็ดสิบเก้าสายแรกตอนนี้นะเรามีไฟฉาย
ค่ะ
ทูเวย์ แถมให้อีกสองเครื่องเรามีผ้าชามูแถมให้อีกสองผืนและที่สำคัญคือเราให้ผ้าไมโครไฟเบอร์กลมๆเนี่ยแถมมาให้อีกเก้าผืนรวมที่อยู่ในชุดอีกสามเป็นสิบสองผืนจ้า
ค่ะ อืม โอ้โหหาราคานี้ที่อื่นไม่มีบอกเลยจากใจแม่บ้านนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
รีบโทรในโชว์นี้ให้ทันเพื่อรับสินค้าราคาพิเศษไปค่ะ มาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้งานบ้านจะเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะเราอยู่กับ Greeny Spin Mop ชุดเซ็ตไม้ถูพื้นเพื่อบ้านที่คุณรักเอาไปถูหมุนเขาออกได้ทุกซอกซอยเลยละค่ะ
ถ้าแม่ๆที่ดูอยู่นะครับกลัวกล้ามขึ้นหรือคุณพ่อบ้านไม่อยากเหนื่อยมากจนเกินไปนะบอกเลยว่าเซตนี้ของเราสะดวกสบายที่สำคัญใครเป็นคนสายรักความสะอาดบอกเลยนะไม่ต้องบิดให้เปิดมือจ้า
โอ้ยมันดีขนาดนี้ค่ะที่สำคัญก็คือทำความสะอาดแล้วก็ชำระล้างได้ทุกคราบเลยเคลื่อนย้ายก็สะดวกไม่ปวดหลังจ้า
เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตไม้ม็อบนี้มีเฮเพราะว่าซื้อวันนี้ได้ไปถึงยี่สิบสองชิ้นแต่ทั้งหมดอย่าคิดว่าราคาแรงนะจ๊ะจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น อ้าวแม่จ๋าอย่ารอช้ารีบโทรด่วนตอนนี้เลยนะครับเฉพาะเจ็ดสิบเก้าสายแรกและตอนนี้เหลือไม่ถึงเจ็ดสิบเก้าสายแล้วนะที่จะได้ไปทั้งหมดนี้ยี่สิบสองชิ้นเก้าเก้าเก้าราคาดีมากบ้านสะอาดไม่ปวดหลังแน่นอนนะ
อืม และของทุกชิ้นที่ได้ไปได้ใช้งานจริงมีประโยชน์จริงทุกชิ้นและตอนนี้มาเจอภาพจริงเหตุการณ์จริงกันเลยค่ะ
อืม แม่เวลาได้ถังไปปุ๊บแม่ใส่น้ำใช่ไหมเดี๋ยวลากให้ดูแม่ถ้าไม่อยากกล้ามขึ้นนะมันลาก
ไม่ต้องมาแบกแบบพลอยลี่ตะกี้ไง
มันลากง่ายแบบนี้ข้างล่างมีล้อไงพลอยลี่
โอ้โหตะกี้นะร้องสิ
เพราะฉะนั้นน่ะเห็นปะไปไหนมาไหนไปกับแม่ตลอดหมดเลยเพราะฉะนั้นแม่ใส่น้ำปุ๊บแม่ลากไปที่ไหนก็ได้มีหูหิ้วให้ดังนั้นเสร็จปุ๊บไม้ม็อบจะแม่เราพร้อมนะจะทำการจะทำการทำการเช็ดเนาะแม่ก็ปลดล็อกก่อนหนึ่งทีนี่แบบนี้เลยแล้วแม่ก็เอาลงไปชุบกับน้ำที่มันเป็นถังซักล้างก่อนแบบนี้
นี่ไงสบาย ค่ะ แค่นี้เอง ค่ะ
ดีดีดูดิเห็นปะ ง่ายๆแบบนี้แค่นี้เลยอ่าเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ถังปั่นหมาดจ้าซึ่งเป็นถังสแตนเลสนะแม่
อ่า อ่า
ปั่นลงไปเลยจ้าพลังปั่นดีมากเลยเราได้ถังปั่นมาเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวลองดูที่พื้นไม้กันก่อนพื้นไม้ถ้าเกิดว่าอ่ะเธอเลี้ยงลูกอ่ะ
ค่ะ โอ้โหพี่ชัย
แล้วเธอก็ปะแป้งให้ลูกใช่ไหมอืม
ใช่แล้วหรือเราหันหันหลังไปแป๊บเดียวลูกไปเอากระปุกแป้งมาเล่นคุณผู้ชม
อืม โอ้ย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 
โอ้โหมันเยอะแบบนี้เลยอ่ะพี่ชัยทำยังไงด
อ่า ง่ายๆเลยแม่จ๋าแม่ก็แบบนี้เลยนะค่อยๆค่อยๆตะล่อมแบบนี้เลยจ้ะ
ี อ่า
ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยยิ่งหมาดเนี่ยมันจะยิ่งตะล่อมแล้วก็เก็บฝุ่นเก็บคราบต่างๆได้ดีนะแม่ดังนั้นเนี่ยแม่รีบจัดการแบบนี้ถูวนๆไปพื้นไม้พื้นปาเก้อยู่ในห้องครัวอยู่ในห้องนั่งเล่นมัน
ค่ะ อืม
มันจัดการได้หมดเลยและที่สำคัญก็คือว่าพ่อแม่ค่อยๆเก็บงานไปเรื่อยๆไม่ต้องก้มไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องทำอะไรให้มันรู้สึกว่าเราปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่สำคัญคือพูดไปเนี่ยเมื่อยปากยังเมื่อยยังเมื่อยน้อยกว่าเมื่อยแขนเมื่อยขาอีกแม่ดูดิ
โอ้โหมันเป็นเรื่องดีนะที่งานบ้านสะอาดเอี่ยมแบบนี้พี่ชัยต้องบอกเลยว่าบ้านไหนในครัว
อืม นี่ อ่ะ
เหมือนสงครามรบหรือเปล่าเหมือนพื้นที่รบโอ้โหอีตอนทำอาหารออกมาอร่อยกลับไปในครัวทีนอกจากต้องล้างจานหนักแล้ว
<laughs> อืม
คราบที่มันเลอะเปื้อนเปื้อนล่ะทำยังไงดีวันนี้พอลลี่ขอเอาคราบหนัก
ไอ้ยะ
อย่างน้ำมันหอยพี่ชัยที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ร้อนร้องยี้เลย
ใช่ เออ
มันเหนียวมันเหม็นและที่สำคัญคือมันล้างถูทำความสะอาดออกได้ยากมากๆคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้มาดูพลังอานุภาพของนี่เลย
อืม อืม ยากมากอืม
Greeny Spin Mop พี่ชัย
อ่ะ
อย่าเพิ่งเริ่มลงมือ
ทำไมอ่ะ
เจอน้ำมันหอยไปแล้วในครัวมีน้ำด้วย
เดี๋ยวนะหัวจะปวดแล้วนะ
มีน้ำแดงแบบนี้พี่ชัย
เดี๋ยว
ขอลาดลงมาเลยแบบนี้แล้วกันเอ้า
นี่คือคราบนี่คือคราบหนืดนี่คือคราบหวานเธอเล่นแบบนี้เลยเหรอ
คราบหนืด คราบเหนียว ใช่อ่ะของดีมันก็ต้องเอาอยู่คุณพี่จัดไป
อ่าได้ เดี๋ยวจัดไปกับสปิอ่า Greeny Spin Mop นะค่อยๆตะล่อมค่อยๆตะล่อมเก็บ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 งานเข้าไปแบบนี้เห็นปะแม่ลองดูสิมันมันแบบว่าดูดคราบเข้าไปหมดเลยแล้วแม่ก็ค่อยๆเก็บตะล่อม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 เนี่ยออกแรงตรงไหนยังไม่ได้ออกแรงเลยแม่วนๆไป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 เห็นไหมแม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยังไม่ได้ทำอะไรจริงจังเลยแม่
ใช่แล้วค่ะ โอ้ พี่ชัย
คราบหายหมดแล้ว
เมื่อกี้บอกตรงๆว้า
แล้วมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้จ้ะแม่เห็นเปล่า
ว
นี่คือประสิทธิภาพของไมโครไฟเบอร์แม่โทรด่วนตอนนี้เลยเพราะว่าพื้นบ้านสะอาดแน่นอน
แล้ววันนี้มาครบจบหมดเลยแม้กระทั่งเรื่องของซอส
นี่เอามาอีกแล้วเหรอ
อ่ะพี่ชัยแต่ละบ้านแน่นอนในบ้านหลังหนึ่งมันมีพื้นหลายชนิด
ถูกต้อง
มีพื้นไม้มีพื้นกระเบื้องและหินอ่อนเป็นอะไรที่คนรักคนทนุถนอมมากๆและถ้าพื้นหินอ่อนจะจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวอ้ายพี่ชัย
พื้นกระเบื้อง หินอ่อนอ่า เอาละ เหมือนบ้านเธอจับบ่อยๆอะเหรอ
อ่ะถูกต้องโอ้ยเธอเอามาเมาส์เอาเรื่องจริงมาล้อเล่นอีกแล้ว
เออ
มันต้องมีคราบซอสหกเลยเหรอคุณแม่
เออ
หนูจะกินไก่ทอดกับซอสกินเฟรนช์ฟรายกับซอสอะแม่
โอ้โห ไม่ปกติถ้าปาร์ตี้มันต้องเยอะกว่านี้เอาอีก
โอ้ยเธอพูดเองนะ
เออเอาอีก <laughs> อ่าลองดู
นี่คราบมะเขือเทศซอสมะเขือเทศคุณผู้ชมขาพอลลี่บอกเลยว่า
อืม
ไม่ได้แพ้ไม่ได้น้อยไปกว่าน้ำมันหอยเลย
อืม
ความเหนียวความหนืดและความทำเอาความความสะอาดได้ยากเนี่ยมันยากจริงใช้ทิชชู่แห้งใช้ทิชชู่เปียกพี่ชัยบางทีหมดเป็นม้วนๆเลยนะ
อืม อ่า มันก็ยิ่งเกลอะยิ่งกรังเข้าไปอีกอ่า
อ๋อมันยิ่งเกิดยิ่งกลาง เราตะล่อมแบบนี้คุณผู้ชมขาเนี่ยคือเทคนิคเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเราไม่มีการเอาทิชชู่แห้ง
อือฮึ อืม อืม
ซับไปก่อนแต่อย่างใดเลยนะอันนี้คือการทำให้มันแบบว่าใช้เยอะจริงๆใช่นี่คือเราอยากให้เห็นการดูดซับ
ดูดซับเข้าไปไมโครไฟเบอร์จะดูดทุกอย่างเข้าไป
แต่พี่ชัย
อืม
ไฟลี่อยากให้คุณผู้ชมและพี่ชัยได้เห็นว่าในกรณีที่ว่ามันเยอะมันหนักมันไม่ใช่หย่อมเล็กๆพี่ชัยเวลาเราสปินปุ๊บก็สามารถกลับมาใช้งานได้ทันทีเลย
ว่า ใช่ อืม ถูกถ้าแม่คิดว่าพื้นยังไม่สะอาดพอแล้วไมโครไฟเบอร์มันอาจจะต้องลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งแม่ทำแบบนี้เลยนะ
อืม ถูกต้อง
แม่ยกนะ ตัวไม้ม็อบเนี่ยขึ้นมาแบ่บนี้แล้วแม่ก็ลงไปที่ถังซักอีกทีหนึ่งแล้วแม่ปลดล็อกก่อน
นี ค่ะ อ่า
แล้วแม่ก็ทำการปานหนึ่งทีก่อนแบบนี้
ค่ะ เห็นไหมมือไม่เลอะพี่ชัย
ไม่เลอะจ้า
เราก็สามารถปาร์ตี้ต่อได้อย่างมีความสุขไม่มานั่งแวะอารมณ์เสีย
อืม นี
และหลังจากนั้นคุณผู้ชมดูน้ำในถังกลายเป็นสีของซอสมะเขือเทศเยอะๆฉ่ำๆ
่ ถูก อ่า
แบบนี้เลยแค่นั้นเองคุณผู้ชม
แล้วให้แม่ให้แม่ดูอีกทีนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพื้นยังไม่สะอาดพอ แม่ก็เช็ดเข้าไปอีกทีหนึ่งจ้ะ ปรับเข้าไปอีกทีหนึ่งจ้ะแบบนี้เลยเห็นไหม
โอ้โห
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ แม่ได้พื้นหินอ่อนกลับมาสะอาดเหมือนเดิ
วิงวับจับจิตและที่สำคัญก็คือไม่เปลืองแรง
ม อืม
ไม่เปลืองเวลาคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นแบบไหนพื้นไม้พื้นกระเบื้องหรือว่าพื้นหินอ่อนพื้นปาเก้คุณผู้ชมขาสามารถใช้งานกันได้อย่างสบายใจเลย
อืม อืม
มาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้งานบ้านจะเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะเราอยู่กับ Greeny Spin Mop ชุดเซ็ตไม้ถูพื้นเพื่อบ้านที่คุณรักเอาไปถูหมุนเขาออกได้ทุกซอกซอยเลยละค่ะ
ถ้าแม่ ๆ ที่ดูอยู่นะครับ กลัวกล้ามขึ้น หรือคุณพ่อบ้านไม่อยากเหนื่อยมากจนเกินไปนะบอกเลยว่าเซตนี้ของเราสะดวกสบายที่สำคัญใครเป็นคนสายรักความสะอาดบอกเลยนะ ไม่ต้องบิดให้เปิดมือจ้า
โอ้ยมันดีขนาดนี้ค่ะที่สำคัญก็คือทำความสะอาดแล้วก็ชำระล้างได้ทุกคราบเลยเคลื่อนย้ายก็สะดวกไม่ปวดหลังจ้า
เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตไม้ม็อบนี้มีเฮ เพราะว่าซื้อวันนี้ได้ไปถึง ยี่สิบสอง ชิ้น แต่ทั้งหมดอย่าคิดว่าราคาแรงนะจ๊ะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ Greeny Spin Mop นะคะชุดเซ็ตไม้ถูพื้นม็อบนี้มีเฮคุณผู้ชมปกติราคาชุดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งในชุดค่ะจะประกอบไปด้วยถังปั่น Greeny Spin Mop หนึ่งถังไม้ถูพื้น Greeny Spin Mop อีกหนึ่งด้ามมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ให้อีกหนึ่งผืนแต่ซื้อวันนี้หนึ่งชุดเราแถมเพิ่มฟรีทันทีไปเลยอีกสองชุดถ้าโทรเข้ามาทานเป็น เจ็ดสิบเก้า สายแรกค่ะ รับเพิ่มไปด้วยสำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์อีก เก้า ผืน มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไฟฉาย two way เอาไปส่องเอาไปใช้งานกันได้ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทอีก สอง ชิ้น ผ้าชามัวมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีก สอง ผืน รวมทั้งหมดที่จะได้รับไป ยี่สิบสอง ชิ้นด้วยกัน มูลค่ารวมทั้งสิ้นอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด บาท แต่วันนี้ค่ะ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ แอทไซน์ Rabbit shopping หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สินค้าพร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับของที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ
คุณเคยเหนื่อยไหมกับการถูพื้นแบบเดิมๆ น้ำก็สกปรกกระเด็นเลอะเทอะ บิดผ้าจนปวดมือ วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้การถูพื้นเป็นเรื่องสนุก เราขอแนะนำนี่เลย Greeny Spin Mop ชุดเซ็ตไม้ถูพื้นสุดอัจฉริยะ ที่ทำให้คุณร้องเฮ้ ด้วยถังปั่นสองระบบ หมุนซัก และก็หมุนปั่นแห้ง แค่กดไม้ถูพื้นก็สะอาด ไม่ต้องออกแรงเอง หัวม็อบไมโครไฟเบอร์ ซับน้ำดี ดักฝุ่นอยู่หมัด พื้นแห้งไว ไม่ทิ้งคราบ ด้ามจับสแตนเลส แข็งแรง ทนทาน ปรับระดับได้ ไม่ต้องก้มให้ปวดหลัง ใช้งานง่ายถูพื้นได้ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ กระเบื้อง หรือลามิเนต บ้านสะอาดในพริบตา ประหยัดเวลา ได้พื้นที่น่าอยู่มากขึ้น Greeny Spin Mop ม็อบนี้มีเฮ ถูสะอาดง่ายเวอร์
และวิธีการใช้งานวิธีการใส่ง่ายมากๆ เขาจะมาเป็นแท่นแบบนี้คุณผู้ชมขาเรียกว่าเหมือนจานยานอากาศแล้วกันพี่ชัยนะคะแล้วเราก็เอาตัวไม้ม็อบแบบนี้นะ
ได้เลย
Greeny Spin Mop ของเราครอบไปแบบนี้แล้วหลังจากนั้นคุณแม่ปึ๊ก
เฮ้ย
ได้ยินเสียงหรือเปล่าปึ๊ก
เฮ้ย
แค่นี้แหละคุณผู้ชมขาดังกรึบปุ๊บยังไม่ต้องใช้มือ
เออ
ยังไม่ต้องนั่งยองยองเหลาลงไป สามารถใช้งานเริ่มการทำงานบ้านได้แบบว่าร้องเพลงก็ได้เอออย่างนี้ได้เลยนะ
<laughs> ถูกต้องเออวันนี้ เจ็ดสิบเก้า สายเท่านั้นนะที่จะได้ของแถมไปแบบจัดเต็ม
สดๆ
ชิ้นแรกที่อยากให้ดูก่อนมันอยู่ในมือผมไปที่เรียบร้อยแล้ว อุ๊ย คืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแท้แด
อ่าเธอเอากระต่ายออกมาสักตัวสิ
เฮ้ย เออเฮ้ย เออ เฮ้ยเออ
เออ
เฮ้ย มันคือผ้าชามัวจ้ะแม่ ผ้าชามัวเนี่ยให้ไปสองผืนเลยนะซึ่งมันกระทัดรัดเหมาะมือมากเช็ดนะโหใครไปทำความสะอาดรถนะ
ค่ะ อืม
มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ต่างๆ
ค่ะ
รวมไปถึงเช็ดพื้น บางทีมีฝุ่นอื่นๆ
อืม
แล้วบางทีพื้นมันหมาดหมาดเปียกๆ แม่เอาไปเช็ด เอาไปซับ สะดวกมือใช้ได้ทุกที่ จะได้ไม่ต้องกังวลใจว่าผ้าของเก่าเราอะมันเลอะอะไรมาบ้างแล้วมันจะผ่านไปเลอะเฟอร์นิเจอร์เรา
ค่ะ อืม
ชามัวแบบนี้ให้ไปถึงสองผืนยังไม่พอจ้ะแม่ ของแถมอีกสองชิ้นที่ให้เพิ่มเติมคือนี่เลย ไฟฉาย two way
และทุกอย่างคือพกได้เลยพี่ชัย
นี่ไงลองดูนะ
กระทัดรัดแต่ไม่กระทัดความสามารถคุณผู้ชมดูสิ
อันนี้ อันนี้คือเวที่หนึ่งใช่ไหมเป็นเป็นหลอดเล็ก
อ่า
แล้วก็มีเวที่สองด้วย แม่กดกดไปเดี๋ยวมันจะติดขึ้นมา
โอ้โห
แล้วแต่แม่เลยว่าอยากได้สว่างกว้าง หรือว่าสว่างแคบ หรือยังไงก็แล้วแต่แม่จัดไปเลย
สำหรับของแถมที่ให้ไปวันนี้ดีมากๆ ใช้งานได้จริงได้ไปแบบคุ้มค่า เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไป แค่ตัวหลักตัวเมนคุณผู้ชมขาเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนถูกใจ
จ้ะ
มันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตคือง่ายสะดวกประหยัดและก็กระทัดรัดนั่นเอง
วันนี้ราคาดีขนาดนี้รีบโทรด่วนอย่ารอช้าเพราะว่าของหมดเร็วนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตไปทำความสะอาดกันต่อเห็นบอกสตูเขาเลอะมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ รับจบได้หมดเลยไม่เครียดไม่เหนื่อยทั้งนั้นแต่ตอนนี้คุณผู้ชมยังโทรทันอยู่นะคะยังโทรเข้ามาได้สั่งซื้อได้คนละ
อืม
สองสาม เซตเลยก็ยิ่งได้แต่วันนี้แพรรี่กับพี่ชัยไปทำงานบ้านแบบล้านลามมีความสุขก่อนแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้งานบ้านจะเป็นเรื่องง่ายเลยเพราะเราอยู่กับ Greeny Spin Mop ชุดเซ็ตไม้ถูพื้นเพื่อบ้านที่คุณรักเอาไปถูหมุนเขาออกได้ทุกซอกซอยเลยละค่ะ
ถ้าแม่ๆที่ดูอยู่นะครับกลัวกล้ามขึ้นหรือคุณพ่อบ้านไม่อยากเหนื่อยมากจนเกินไปนะบอกเลยว่าเซตนี้ของเราสะดวกสบายที่สำคัญใครเป็นคนสายรักความสะอาดบอกเลยนะไม่ต้องบิดให้เปิดมือจ้า
โอ้ยมันดีขนาดนี้ค่ะที่สำคัญก็คือทำความสะอาดแล้วก็ชำระล้างได้ทุกคราบเลยเคลื่อนย้ายก็สะดวกไม่ปวดหลังจ้าโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะกับ Greeny Spin Mop นะคะชุดเซ็ตไม้ถูพื้นม็อบนี้มีเฮคุณผู้ชมปกติราคาชุดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งในชุดค่ะจะประกอบไปด้วยถังปั่น Greeny Spin Mop หนึ่งถังไม้ถูพื้น Greeny Spin Mop อีกหนึ่งด้ามมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ให้อีกหนึ่งผืนแต่ซื้อวันนี้หนึ่งชุดเราแถมเพิ่มฟรีทันทีไปเลยอีกสองชุดถ้าโทรเข้ามาทันเป็นเจ็ดสิบเก้าสายแรกค่ะรับเพิ่มไปด้วยสำหรับผ้าไมโครไฟเบอร์อีกเก้าผืนมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทไฟฉาย two way เอาไปส่องเอาไปใช้งานกันได้มูลค่าหกร้อยเก้าสิบ บาทอีกสองชิ้นผ้าชามัวมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีกสองผืนรวมทั้งหมดที่จะได้รับไปยี่สิบสองชิ้นด้วยกันมูลค่ารวมทั้งสิ้นอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทแต่วันนี้ค่ะเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ แอท ไซน์ Rabbit shopping หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสินค้าพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งรอรับของที่บ้านได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ